สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ วันนี้อยู่กับหน้างานฟอร์ดหกหกสี่ศูนย์ของเสียมืดครับ หน้างานเหมาครับวันนี้ อยู่ที่ประมาณสัก ห้าไร่นะพี่น้องเจ็ดคันนาออกประมาณห้าไร่ครับ รับจบที่ สี่พัน บาทครับห้าไร่ สี่พัน บาทครับ อยู่กับตัวแรงของเราเหมือนเดิมครับฟอร์ดหกหกสี่ศูนย์ครับ สวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ วันนี้จัดหน้างานมันๆให้พี่น้องได้ดูครับ โอ้ งานนี้จะหมูไหมครับ หมูหรือจ่าครับงานนี้ของเสียมืดครับ แต่ว่าฟอร์ดหกสี่ศูนย์ใหญ่ๆอย่างนี้ก็ทำแบบ ทำได้อยู่นะครับ ถามหาฝนแล้วครับฝนบ้านผมนี่ไม่มีเลยนะครับ มีก็แค่ผ่านๆมาเฉยครับ พอเป็นกระแสนะครับสำหรับฝนครับ ไม่ตกต่อเนื่องนะครับ ดินก็อย่างพี่น้องที่เห็นนี่นะครับ แห้งๆแข็งๆแบบนี้นะครับ นี่แหละครับหน้างาน สี่พัน บาทของเราครับหลังจากไปหลังจากไปไถ ไถไร่ผ่านสามมาแล้วประมาณสักโอ้สิบไร่อยู่นะพี่น้องสำหรับ ผ่านสามที่ผ่านมาครับ แล้วก็มาจับ มารับงาน มารับงาน สี่พัน บาทเป็นงานที่สองครับ มากันกับ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า เหมือนเดิมนะครับ คู่หูครับมากับ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า ครับ นี่แหละครับงานใหญ่ๆแข็งๆนะครับจัดให้ดูครับ ก็เห็น เอฟ ซี ถามเข้ามาหลายท่านอยู่นะครับทำไมไม่มีคลิปรถผมให้ดูครับ ก็ผมก็ไปทำงานอยู่นะครับแต่ว่าไม่มีคนถ่ายให้ครับ ก็ไม่มีคนถ่ายให้หรอกครับ มัวแต่ขับรถครับ โอ้วันนี้ดูตัวแรงฟอร์ดหกหกสี่ศูนย์ของเราครับวันนี้ จัดหนักจัดเต็มระบบเลยนะครับวันนี้ นี่แหละพี่น้องเล่นรถใหญ่รถใหญ่ครั้งเดียวจบครับ ไม่ต้องไปซื้อหลายรอบครับ เดี๋ยวซื้อรถเล็กมาก็อยากได้รถใหญ่เหมือนเดิมครับเล่นรถใหญ่ครั้งเดียวจบครับ เข้าสู่ปีที่สองแล้วนะครับของเสียมืดครับรถคันนี้ เข้าสู่ฤดูกาลปีที่สองครับ ลดราคาห้าสิบครับ นี่แหละพี่น้อง เข้าสู่ปีที่สองครับ โอ้คันนาคันนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับรถขุดมาขุดไว้นะครับ ขุดไว้แล้วก็ ทำนานี่ไม่ค่อยได้ข้าวครับเลย เลยรื้อทิ้งเลยครับรื้อรื้อทิ้งไว้ปลูกยูคาครับ เอาจัดให้พี่น้องได้ดูนะครับสำหรับ งานหนักๆของฟอร์ดหกสี่ศูนย์ให้ดูครับ แต่ว่าคันที่มาคู่กันนี่เป็น เอ็ม ยู สี่เก้า นี่ไปเกียรแต่คันเล็กๆครับ แต่ว่าคันใหญ่ๆให้เสียมืดจากข้างบนไปก่อนครับ คันเล็กๆให้ เอ็ม ยู สี่เก้า ทำนะเพราะว่ามันก็รถมันก็ต่างแรงม้ากันครับ คันเล็กก็ต้องทำคันเล็กๆไปก่อนครับ โอ้สุดจัดพี่น้องสุดจัด ได้ดูฟอร์ดหกสี่ศูนย์ อยู่กับหน้างานเหมา ดันคันนาครับคันใหญ่ๆครับ คันนาคันนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับสูงเป็นสูงเลยครับต่างระดับกันเยอะนะครับดูดิครับ ผมยืนนี่ ผมว่าเมตรห้าสิบน่าจะไม่ขาดครับต่างระดับกันครับ ต้องเกียดดินไล่ลงมาแล้วครับ ห้าไร่สี่พันบาทครับ เกียดปรับ คันนาเฉยๆครับ แล้วก็ลงหางสามครับ โอ้ของแท้เลยพี่น้อง ได้ดูตัวแรงออกเต็มสูบสักทีครับ นี่ครับเต็มระบบเลยวันนี้เต็มสูบครับ โอ้แรงสุดสุดล่างนี่สุดยอดเลยพี่น้อง ขนาดดันขนาดแข็งๆนี่ยังใช้รอบเครื่องต่ำๆเลยนะครับ ผมว่านี่ถ้า ไม่หนักหนาสาหัสเท่าไหร่นี่ผมว่า ไม่ได้ใช้กำลังเยอะนะครับ แต่ว่าถามหาดินทรายแล้วครับเขตนี้ไม่มีนะครับดินทรายครับ มีแต่หินลูกรังแข็งๆแบบนี้แหละครับ ไม่ต้องถามหรอกครับว่าดินทรายมีไหมครับเขตนี้ไม่มีเลยนะครับ มีแต่หินล้วนๆครับ บ้านผมถ้าแห้งก็แห้งสุดๆครับ ทำไมไม่มีคลิปไถนาให้ดูเหมือนเขตอื่นก็แบบนี้แหละครับ ดินแห้งแบบนี้แหละครับรถไถคันไหนจะไถเข้าครับ เมื่อวานรถไถผมไปไถยังไถไม่เข้าเลยครับ ขนาดเป็นพานไปยี่สิบหกนะครับ ยังไถไม่เข้าเลย ฝนไม่มาก็ ไถไม่เข้าครับ โอ้ เต็มสูบพี่น้องวันนี้ หกสี่ศูนย์เจอถือว่าเป็นงาน ของแข็งแล้วนะครับ ที่แรกว่าจะกินหมูน่าจะไม่ใช่หมูแล้วครับดูแล้วครับ แต่ว่าใหญ่ๆอย่างนี้ก็พอทำได้นะครับ แต่ว่าถ้าแรงม้าต่ำกว่านี้ก็ เป็นงานที่ลำบากเลยนะครับถ้าแรงม้าต่ำกว่านี้ คลิปนี้ผมก็ ถ่ายประมาณสักบ่ายสามแล้วครับ เมื่อวานก็หวยออกครับวันนี้ก็วันที่สิบเจ็ดครับถ่ายวันนี้ลงวันนี้เลยครับไม่มีดองคลิปครับ ถ่ายด้วยลงด้วยไปเลยครับ ไม่มีคลิปเก่านะครับคลิปใหม่สดๆร้อนๆเลยครับ นี่แหละครับมาเก็บภาพตัวแรงของเราให้ดูครับ หกสี่ศูนย์นี่มีงานทุกวันละพี่น้อง งานนี้เจาะคิวเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ ขนาดฝนยังไม่ตกเลยนะครับถ้าฝนตกนี่ผมบอกเลยครับ งานนี้ กระหึ่มเลยนะครับ โอ้ แข็งเป็นแข็งครับเขตนี้ ยอมเลยยอมรับเลยครับความแข็งครับ สำหรับหินลูกรังนะครับ โอ้ทำยากครับ สี่พันนี่ที่แรกผมนึกว่าวันนี้น่าจะจบน่าจะไม่จบหรอกครับเพราะว่าโรงงานบ่ายสามครับ น่าจะได้มาทำ พรุ่งนี้ต่ออยู่นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงถ้ามีคลิปพรุ่งนี้ต่อเดี๋ยวผมน่าจะมาได้รีวิวให้พี่น้องได้ดูนะครับ อ๋อคันหางเสร็จแล้วครับเพราะว่าหางก็ หางก็มันสั่นนะพี่น้องก็เลยไปตึงน็อตเข้าอีกครับ คันแขนเข้าอีกครับ มุมนี้ก็เป็นมุมด้านบนนะครับถ่ายด้านบนให้ดูด้วยครับ พี่น้องว่าถูกหรือแพงครับสี่พันครับ สี่พันก็นู่นแหละครับ เกียรถึงข้างสระนู่นแหละครับ แล้วแล้วก็ไถครับ แต่ว่าแถวเขตบ้านผมก็ถ้าจะรับแพงกว่านี้ก็ไม่มีงานทำหรอกครับ ถ้าจะรับเอาแบบงานรับเป็นหมื่นก็คนจ้างก็ไม่จ้างหรอกครับ โอ้หนักเลยนะครับ โอ้แข็งพี่น้องแข็ง แข็งจริงๆครับ โอ้ ถ้าอยากได้ราคาดีกว่านี้ก็ ผมว่าทำเป็นชั่วโมงครับ น่าจะได้ดีกว่านี้ครับ แต่ว่าเหมาแบบนี้เราทำเสร็จเร็วก็ได้เร็วนะพี่น้อง สำหรับเสียมืดใหญ่ๆนี้ ถ้าได้มาแต่เช้าก็แป๊บเดียวแล้วครับ ก็พอทำอยู่นะครับสำหรับรถใหญ่ๆแบบนี้ครับ งานเหมาเราก็ต้องรีบทำครับ จบเร็วเราก็ได้เร็วครับ งานชั่วโมงเราก็ทำไปเรื่อยๆครับแต่ว่างานเหมาแบบนี้เราทำเสร็จเร็วเราก็รับตังค์เร็วครับ ทำเร็วก็จบเร็วครับ งานเหมาครับ พี่น้องดูดิต่างระดับกันมากไหมครับ ผมว่าไม่ต่ำกว่าเมตรยี่สิบนะครับ ก็จะได้เกียรติดินไล่ลงไปหมดแล้วครับ อ้าว คลิปนี้ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ